อุ้ย
เฮ้ย
ทำเป็นเล่น
เออ
ในกล่องในประจาเพราะว่าของจริงแบบเนียนเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงว่ะ
จริงอันนี้ไม่ได้ขายของ
เออ
ไม่ได้ขาย พี่น้องมือนี้เขาได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญกิติมศักดิ์สุดหล่อ อุ๊ยครีมกันแดดจิตภักดี sunscreen ไหนสิคะ ดูวันนี้หน้าเป็นสิว
ช่วงนี้ สิวขึ้น เครียดตั้งแต่นุชซี่ทำธุรกิจเนี่ยเครียด นอนไม่หลับเลยสิวเม็ดนี้ได้ไหมเม็ดเพียงเลย
เดี๋ยวเขาสิมาลองว่าผิวหนาของผู้ชายเนี่ย ผิวหยาบกรานนะเนี่ย
อืม อุ้ย
ใส่ได้บอ
ผิวกร้านโลกของฉันเนี่ย
อ่า
แล้วมันจะเหมาะกับผิวสีหน้าของพี่เหรอ
อืม
ได้ทุกผิวเอ่อสีผิวค่ะ ผิวสี
หนูแบบว่าเออเหมือนเกลียดหน้าตัวเองสิ
นี่
เออ
ล้างมือแล้วนะคะเมื่อวาน เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย มันแบบ
ตรง
มันซึมเร็วแห้งซึมซึมมาก
ตรงตรง เราตรงสิวเวลาตรงสิว
ไหนทำหน้าซึมซิพี่ภูมิ
หนูลองกบสิวมันจะกบรอยแดงได้นิดนึงหนูกบกบสิวได้เลย
เกลี่ยให้เนียนก่อน
เออ เฮ้ยสิวไม่ถูกเนาะ
ใช่
สิวกบได้ไหม
อุ้ย
ก็
หน้าเนียนนะคะ
ทำทำแบบครึ่งหน้าได้ปะ
ใช่
ปกติปกติไม่เคยมีสิวเลยพี่ภูมิเกิดมา
ไหนคะ
ข้างบนข้างบนเออเออ
เออเป็นเป็นตี
เออกลาง
อ่า
เป็นลาย
เออเออ
แล้วก็
ไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ลากไปเอออย่างนั้นแหละ
สุด
ลากตรงเลยลูกลากตรง
ได้ค่ะสาว พี่สาว
อืมน่าจะตอนเด็กๆพี่เป็นคนเออ เออเขาเรียกว่าอะไรนะแต่งหน้าอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นพิธีกรทุกวันก็คือออก
อ๋อเออ
เราเป็นดาราเนาะ
รายการสด เข้ารายการขึ้นเวทีบางทีเป็นผู้ชายแต่ก็ต้องต้องแต่ง
เขาต้องแต่งเหรอคะ
เขาก็ต้องแต่งใช่ไหมคะ
แต่งเองด้วยเลยครับ
อ๋อเราต้องแต่งเองด้วยเหรอคะ
แต่งครับบางทีแบบไปงานพิธีกรหรือไป เอ่อไปเป็นแขกรับเชิญอะไรเงี้ยแต่ของเราผู้ชายมันจะมันจะ
นุชตรงนี้อย่างนี้
อะ
ไม่ไม่ยุ่งยากผู้ชายมันจะแค่เนี่ยแหละส่วนใหญ่ก็คือมีคอนซีลเลอร์หน่อย foundation
อ๋อ
หรือไม่ก็ two way
อันนี้คือพี่ภูมิใช้ใช้แปรงปัดแล้วก็ออกบ้านได้เลย
อ๋อ
เอาเลย
โอ้ใช่พี่ภูมิทาได้เลยสีแบบ
เฮ้ย
พี่โอลองทำหน้า
เนียน
ต้องดูกระจก
ตรงแบบเนี้ย ก้มก้มหน้าลง
เฮ้ย
อุ้ยพี่
เฮ้ย
ทำเป็นเล่น
เออ
ในกล่องในประจาเพราะว่าของจริงแบบเนียนเลยอ่ะ
ไม่มันมันเห็นจริงๆในกล้องก็เห็น
เฮ้ยจริงว่ะ
อุ้ยเห็นจริง
เอาเลย
เฮ้ย
ขอหัน
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
หันข้างนิดนึง
ภูมิต้องไปดูกระจกจริง
หล่อขึ้นเลยจริง อันนี้ไม่ได้ขายของ
เอออุ้ย
ไม่ได้ขาย
เออ อาหารกลับมาค่ะ
สองหมื่นหลอดต้องเข้า
อืม
ทาให้หนูด้วยไหม
เออ
มีจำกัดนะครับ มีจำกัดทำมาแค่สี่ล้านกว่าหลอดเท่านั้นเอง
เอาไป
ล้างมือนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาล่องหนาของดิฉันพร้อมเพราะว่าวันนี้ฉันหนาสด
นุชก็จะมีกระทางนี้เยอะ
นี่นี่
อ่า ก็เราเราใช้กบกระ
กะอะไรคะพี่
กะอะไรคะ
กะหรี่ครับ
ว้าย พี่ภูมิบอกไม่รู้จะไปทางไหน อุ้ยหน้าเนียนนะเนี่ย
ใช่จริงๆนะเขาบำรุงนะอันนี้ขนาดเขาอาบไม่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 อาบน้ำก่อนนอนนะพี่คิดดู
อุ้ย นุช
มันรู้สึกว่ามันบางครับเพราะผู้ชายจะไม่ชอบอะไรเหนอะๆครีม
มองมองบนนะคะอื ม
แล้วพี่แล้วพี่ภูมิ feel เหนอะ
อะไรเงี้ยไม่ชอบทา
ใช่
ไหมคะตอนนี้
ใช่ มันเบาๆบางๆ
เออ
เบา
เนาะอันนี้เป็นแบบนุช
สองบนบนบนของไอเนี้ย
มองบนนะคะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
จริงๆเราเห็นถ่ายวีดีโอเห็นชัดมาก
ฉันไม่เห็นแล้วนะ
เออ
เปิดไฟข้างหลังด้วยห้องจะได้มี
พี่ภูมิช่วยทำมาหากินมากเลย
เออ แต่ผิวเขาว่าดีด้วย
หัวได้ยี่สิบหลอด
รักหนูมากเลยนะลูก
ผิวนุชแล้วก็พี่ภูมิอ่ะเออ
ของพี่ภูมิจะชัดเพราะว่าผู้ชาย
พี่อูมอ่ะเออพี่อูมอ่ะพี่ภูมิแบบดีมาก
นะ เพราะผู้ผู้ชายไงผู้ชายไม่ได้ทา
นี่คือหน้าของจริง เฮ้
เอ้
อืม
ย
ย
สวย
จิตภักด
เออี
สาว
ี หน้าไม่วอกอะแบบไม่ลอย
อาหารมาค่ะ เออ
พี่โทรศัพท์ใครอะที่รักโทรมา
นี่ค่ะทุกคนก่อนสิออกมาเป็นครีมจิตภักดีกับแมนว่าอยู่ซื่อๆกับสวดรวดออกมาเลยเด้อกะลองมาก่อนอยู่
อ๋อแม่
นี่เลยพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น
ขาวขึ้นมาสองเฉด
อืม
ทากันแดดอันนี้เดียวจบ
เย
มากันไหน
เย้
ไม่ต้องทารองพื้น
้เตรียมโต
ชนะเลิศชนะเลิศ
วันที่สิบเจ็ดนี้
สี่ล้านหลอด
ผู้ใดสนใจมีโปรพิเศษเด้อจ้า มีโปรพิเศษ
ปกติขาย
ผู้ใดอยากซื้อต้องฟ้าวนะคะลีลาบ่ได้เด้อ
ตัดสินใจนานกว่านะจ๊ะ
ฝากบอกต่ออุดหนุนผู้หญิงตาดำๆที่คุณสนับสนุนมาตลอดชีวิต
นี่ค่ะทุกคนจะต้องลองใช้จริงๆ
จริง ใช้ทุกวันพูดเลย
นี่ก็คือนี่ดูเลยสวย
เอ้ย วันนี้วันนี้ไม่ได้ใช้
<laughs> บีเรียวบีเรียวบี
แต่ปกติใช้ วันนี้ไม่ได้ทารองพื้นไม่ได้ทาเลย
อ่า
เพราะว่าเบลบังคับให้มาให้เก็บ
เออ มันเนียนจริง
จริงจริง